วันนี้มาอยู่นอกสถานที่นะครับ ไปปั่นสวนหลวงมาเมื่อสักครู่แล้วก็มาแวะร้านกาแฟ อันนี้คือร้าน001 Coffee Brewer นะครับ อันนี้เป็นร้านของรุ่นน้องที่ รู้จักกันนะครับ ก็เคยปั่นจักรยานด้วยกันแบบส่วนใหญ่ก็จะเจอกันในสวนหลวงอะไรเงี้ย แต่ว่าน้องเขาก็มาทำร้านกาแฟอยู่ในหมู่บ้านไพโรจน์ไม่ไกลจากบ้านผมมาก แล้วก็ไม่ไกลจากสวนหลวง คือวันนี้เนี่ยไหนๆก็แบบใช้ล้อ Atem 4S เนี่ยมาถึงตอนนี้แล้วก็คิดว่าน่าจะพอสรุป อะไรบางอย่างได้แล้วนะครับ คือจริงๆแล้วมันขาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าผมยังไม่ได้ลองไปขึ้นเขา นะไม่ได้ไปเขาใหญ่ไม่ได้ไป ปั่นภูเขาอะไรเลยนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปแข่งงานโป่งกระทิงมานะครับ ซึ่งอันนั้นน่ะมันก็มีระยะการไต่ที่หลักพันเมตรเหมือนกันนะ แล้วก็ได้เจอเนินซึมๆแบบจริงๆแล้วมันน่าจะเรียกว่าเหมือนเป็นเขาย่อมๆอ่ะแบบซึมๆยาวๆไกลๆเลยแล้วก็แบบชันๆสั้นๆ ผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันก็น่าจะพอเอามาเป็นข้อสรุปอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ Atem 4S นี้ได้นะครับ อันนี้มันก็คือขอบ 60 นะ ความเข้าใจแรกพอเราขี่ล้อขอบสูงอย่างเงี้ยตั้งแต่ 60 ขึ้นไป 60 64 65 อะไรเงี้ยเราก็จะมองว่ามันก็เหมาะกับทางราบนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทั้งผมหมายถึงผมเนี่ยก็ปั่น เน้นทางราบแล้วก็เอาไปใช้แข่งขันเนี่ยมันอย่างงานชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยผมมองว่าไอ้เรื่องของทางราบเนี่ยถ้าเอาไปใช้ในการแข่งขันการทำความเร็วเนี่ย อันนี้มันตอบโจทย์อยู่แล้ว ความเหวี่ยงความลื่นของดุมที่เป็นดุมตัวใหม่นะครับต้องบอกว่าเอ้ยมันลื่นมากมันไหลมากนะครับแล้วก็ความสติฟของล้อเนี่ยอันนี้คือไม่ต้องห่วงเลยการพยายามที่จะยกสปรินต์เพื่อที่จะไล่ หรือจะหนีในเกมการแข่งขันเนี่ยอันนี้คือการตอบสนองผมคิดว่าดีมากคือไอการที่ผมจะแข่งแล้วผมหลุดกลุ่มหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นที่ตัวผมเองแหละอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวว่าเฮ้ยล้อเรามันหน่วงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบเนี่ย อย่างลูเซียนเนี่ยก็ใช้ล้อเป็นตัว Atem4S เหมือนกันคุณก็คงจะเห็นผลงานของลูเซียนอยู่นะครับว่าเขาก็ทำผลงานได้ดีกับผมอย่างชัดเจน นะครับทีเนี้ยในเรื่องของความเร็วทางราบอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงช่วงไหลลงช่วงอะไรก็แล้วแต่ก็คือเราสามารถปล่อยไหลแล้วก็ให้ล้อมันทำงานสร้างความเร็วได้เต็มที่ถ้าเป็นในเรื่องการไป ขึ้นเขาโอเคที่ผ่านมาผม test ถือว่าเป็นการ test แล้วกันเพราะว่าก็ไปแข่งที่งานโป่งกระทิงนะครับ คือได้ขึ้นเนินยาวๆซึมๆได้ขึ้นเนินชันๆสั้นๆแบบหลายๆลูกเลยนะนวดกันจนขาแตกขาพังไปเลยนะครับเวลาขึ้นเนินเนี่ยถ้าเลี้ยงความเร็วคงที่เหมือนกับว่าด้วย pace ของตัวผมเองอ่ะผมรู้สึกว่าความ stiff ของล้อเนี่ยช่วยให้ความเร็วของเราอ่ะมันก็สามารถคงที่แล้วก็ ไหลไปได้เรื่อยๆโอเคมันไม่ได้อาจจะเร็วปรูดปราดในเวลาที่เราขึ้นเนินครับแต่ผมรู้สึกว่า มันก็ไม่ช้าเกินไปแล้วมันก็ไหลไปได้ดีพอสมควรถ้าเป็นจังหวะที่ขึ้นเนินอยู่ไม่ว่าจะเป็นเนินซึมๆหรือว่าเนินที่ชันหน่อยเนี่ยถ้าเรายกยืน กระทืบขึ้นไปเนี่ยความ stiff ของล้อตรงนี้ช่วยได้ดีเลยนะผมรู้สึกว่าด้วยความ stiff ของมันเนี่ยมันทำให้เราสามารถส่งแรงลงไปที่พื้นแล้วก็ พุ่งไปข้างหน้าได้ดีนะครับมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีความหน่วงจากน้ำหนักของล้ออะไรเงี้ยนะครับ คืออย่างที่บอกว่าตัว Atem4S เนี่ยดุมตัวใหม่เนี่ยคือก็จะเบาลงกว่าดุมเดิม100 กรัมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยก็ไม่ได้ถือว่าหนักมากอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่าถ้าเราจะไปเปรียบเทียบกับล้อที่เป็นขอบเตี้ยสักขอบแบบ38 40อะไรเงี้ยแน่นอนมันก็ต้องเบากว่าคือถ้าเราไปแบบไปปั่นขึ้นเขาไกลๆยาวๆอย่างสมมติถ้าไปอินทนนท์เงี้ยผมว่าว่ากันตรงๆอย่างล้อขอบสูง60เนี่ย ไม่เหมาะหรอกคือคุณคิดดูคุณต้องไปอยู่บนเขาที่แบบทาง เป็นทางขึ้นยาวๆอะไรเงี้ยมันแทบไม่ได้พักเลยอะเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะต้องใช้ล้อที่มีน้ำหนักเบาที่เป็นขอบเตี้ยถูกไหมครับแต่ว่าถ้าแบบผมคิดว่าขี่สกายเลนเป็นหลักนานๆทีไปเขาใหญ่อะ ผมว่าล้อAtem4S ที่เป็นขอบ60เนี่ยอันเนี้ยไปได้แต่จริงๆแล้ว Atem4S เนี่ยมันก็มีขอบ45เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวที่เป็นขอบ45อันเนี้ยผมว่าน่าสนที่จะแบบไปเขาก็ได้ทางราบก็ได้แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลองขนาด45นะครับเพราะนั้นก็คงจะ บอกยากเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าคือทางราบดีอยู่แล้วส่วนทางเขาไปได้นะครับ พอที่จะไปแข่งที่เป็นเนิน rolling เป็นทาง rolling อะไรแบบนี้ผมว่าล้อตัวขอบ60เนี่ยไปได้ ถ้าต่อไปเนี่ยถ้ามีโอกาสได้ลองขอบ 45 นะครับ ก็เดี๋ยวจะลองมารีวิวกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หวังว่าที่ผมมาพูดให้ฟังมาอธิบายให้ฟังเนี่ยก็น่าจะพอ ประกอบการตัดสินใจใครที่กำลังดูเล็งล้อ Atem 4S ตัวนี้อยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดู แล้วก็รู้สึกว่าที่ Nich เนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาหมดโปรโมชั่นตรงนี้ไปยังนะ ที่สามารถไปขอมาลองได้นะครับ ก็คือไปที่โชว์รูม Nich นะครับ แล้วก็ ทำการติดต่ออะไรยังไงก็ลองดูแล้วขอยืมไปลองแล้วก็ไปลองที่ Skylane ได้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปครับผม ยังไม่จบนะครับ โทษทีที่จริงแล้วผมลืมพูดไปว่ามีข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ใช้ล้อ Nich Atem 4S นะครับ คือในขอบ 60 เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าอยากที่จะลดน้ำหนักให้มันเบาลง ล้อหลังเฟืองเลือกใช้เฟืองที่มีน้ำหนักเบานะครับ คืออย่างผมเนี่ยก็ใช้เฟือง Dura Ace นะ มันก็จะถือว่าใน groupset Shimano เนี่ยเฟือง Dura Ace เนี่ยก็จะถือว่าเบาสุดแล้ว มันก็จะมีเฟืองยี่ห้ออื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ได้ทำการค้นคว้าหามานะครับ ก็จะอาจจะไม่ได้พูดถึงนะ แต่ว่ามันก็จะมีเฟืองที่เบากว่านี้ แต่ว่าถ้าเฟืองที่ยิ่งเบาเนี่ยก็จะมีราคาที่แพงขึ้นด้วย อันนี้ก็คงต้องศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับ แต่ว่าอีกอย่างนึงเนี่ยที่จะช่วยได้เลยก็คือว่ายางนะฮะ ยางที่มีคุณภาพจะมีน้ำหนักที่เบาลง แต่ตรงเนี้ยเรายังไม่ได้พูดถึงในเรื่องของ ยางที่จะให้ประสิทธิภาพในความไหลหรือว่าความนิ่มนวลอะไรต่างๆนะ อันนี้เราพูดถึงแค่ในเรื่องของความเบาก่อน แล้วก็ที่สำคัญอันเนี้ยที่ผมใช้เองด้วยก็คือยางในนะครับ คือล้อ Atem 4S เนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะรองรับทั้งแบบ tubeless แล้วก็แบบใช้ยางในนะครับ แต่ว่าผมอาจจะถนัดกับการใช้ยางในมากกว่า ยางในที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทานที่ผมเลือกใช้ผมจะใช้อยู่2ตัวนะครับ เป็นของวิตเรียนั่นเอง คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆยางในแต่ละแบบในบ้านเรามันก็จะมีหลายยี่ห้อนะที่เป็นแบบเน้นน้ำหนักเบาต้องบอกก่อนว่าโอกาสที่คุณใช้ยางในน้ำหนักเบาแล้วจะออกไปรั่วข้างนอกก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้คงจะไม่ได้มาทำการเทสกันนะว่าอันไหนทนทานกว่ากัน อันไหนจะไหลกว่ากัน แต่ว่าก็เป็นข้อแนะนำในการที่ถ้าคุณอยากจะลดน้ำหนักล้อของคุณให้เบาลงเนี่ยยางในที่มีน้ำหนักเบาก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยนะ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อหรือหามาใช้นะครับสำหรับล้อขอบ 60 Nich Atem 4S นะครับ โอเค ก็เท่านี้นะครับ ขอโทษทีที่มาพูดทีหลังลืมข้อมูลนี้ไปนะครับ ขอบคุณครับ